ผีเปิดบ้านต้อนรับบอร์นมัธสถิติที่น่าสนใจเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ สวัสดีแฟนแมนยูทุกท่านด้วยนะครับผมแมนยูดิวะ วันนี้นะครับผม Devil Preview เนี่ยจะมาวิเคราะห์คู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่ Monday Night ในเวลาตี 3นะครับผม อ่ะตารางคะแนนแล้วกันนะครับผม ที่อัดคลิปล่าสุดเนี่ยคือคืนวันศุกร์นะครับผม ตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่ 6 นะครับส่วนบอร์นมัธอยู่ที่ 13 5 นัดที่พบกันของทั้ง 2 ทีมเนี่ย เป็นบอร์นมัธเนี่ยเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2 นะครับผมยูไนเต็ดชนะแค่ 1 เอง ส่วนที่เหลือเป็นเสมอ 2 ครั้งนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะบอร์นมัธครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือช่วง pre-season นะครับผมในรายการพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์นะครับ ชนะบอร์นมัธไป 4-1 และฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นสถิติที่ น่าหดหู่นะครับผม ยูไนเต็ดเนี่ยไม่สามารถเอาชนะบอร์นมัธได้เลยนะครับ ก็มีแพ้ 1 กับเสมอ 1 นะครับ เรามาดูฟอร์มกันทั้ง 2 ทีมมาดูทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรักของพวกเรานะครับ ฟอร์มก็ยังแบบถูๆไถๆนะครับผมยังไม่สามารถ หาชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมมีแพ้ 1 เสมอ 2 แล้วก็ชนะ 2 ส่วนมาดูทางทีมเยือนนะครับ The Cherry Bournemouth เนี่ย ฟอร์มรูดอย่างน่าใจหายนะครับผมต่างจากช่วงออกสตาร์ทเนี่ยก็ ช่วงออกสตาร์ทแรกๆเนี่ยฟอร์มดีตลอดนะครับเก็บชัยได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่มา ตอนนี้เนี่ยก็ เสมอ 2 แพ้ 3 นะครับฟอร์มรูดอย่างน่าใจหายนะครับผม เรามาดู 11 ผู้เล่นนะครับตามการคาดการณ์นะครับผม มาในระบบ 3-4-2-1 นะครับผมเริ่มต้นผู้รักษาประตูเนี่ย เป็นเซนเดอร์ลาเมนนะครับผมยืนพื้นนะครับ ส่วนแผงหลัง 3 คนเนี่ยถ้า เดอะมาไทเดลิกเนี่ย ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับแฮร์รี่แม็กควายก็เช่นเดียวกันเนี่ยถ้ายังไม่หายเนี่ย ผมว่าคงจะใช้บริการเอเดอร์เฮเว่นเนี่ย ต่อเนื่องนะครับผมและหลายคนสงสัยว่าทำไม ไม่เอาลิซันโดมาติเนสเนี่ยขึ้นเป็นตัวจริงไปเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่า เพิ่งหายเจ็บกลับมาเนี่ย รูเบน อาโมริมคงยังไม่เข็นลงนะครับผมเพราะว่า บาดเจ็บบริเวณ ACL เนี่ยมันก็คือต้องค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆนะ ไม่อยากจะโหมใช้นะเผื่อว่าเจ็บหนักขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยว ไอ้ที่พักไปนานๆเนี่ยมันจะสูญเปล่านะครับผมอ่ะด้านซ้ายเป็นลุคชอนะครับผมด้านขวาเนี่ยก็คงจะใช้เป็นนุสามาซาวีนะครับผม ส่วนวิงด้านขวาเนี่ยก็คงจะเป็นอามัดเยโร่นะครับผมจองสัมปทานไว้นะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นดิโก้ดาโลนะครับผมคู่กลางเป็นบรูโน่เฟอร์นันส์และจับคู่กับกาเซมิโร่นะครับ double ten เนี่ย เป็นเมสันเมาส์นะครับผมว่าจะได้รับโอกาสลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับจับคู่กับไบอันเอมโบโม ส่วนหน้าเป้าเป็นมาติอุสคุนย่านะครับผม อ่ะมาที่ส่วน วิเคราะห์เกมนะครับผม เกมในวันจันทร์นี้เป็นเกมที่ เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเราจะต่อยอด ได้หรือไม่นะครับผมเพื่อ ที่จะเกาะกลุ่ม ไปในการเล่น UCL นะครับเป็นเกมที่ต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับเป็นสิ่งสำคัญ และจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าเราจะก้าวข้ามได้ไหมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม รูปแบบการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็อาจจะมาในรูปแบบแผนเดิมนะครับผมก็คือ พยายามทำเกมต่อเกมแล้วก็จบในพื้นที่สุดท้ายนะครับ ก็สิ่งที่ควรกำชับก็คือ ในการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายเนี่ยอยากให้ มีความหลากหลายแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับผม แล้วก็ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรื่องการจ่ายบอลเนี่ย ผมว่ามันยังไม่คลิกเท่าที่ควรนะครับผมส่วน สิ่งต้องห้ามเลยก็คือพยายามอย่าเสียบอลแดนกลางนะครับผมถ้าเสียบอลแดนกลางเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เหนื่อยแน่นอนนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือพยายามอย่าให้บอลมัดเนี่ยได้ มีโอกาสตั้งเกมหรือว่าขึงเกมบุกใส่เราเนี่ย ผมว่าอันตรายแน่นอนนะครับผมด้านข้างเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าอองตวนเซเมนโยเนี่ย จี๊ดจ๊าดและน่ากลัวแค่ไหนนะครับผมพยายาม อย่าให้เขาตั้งเกมได้แล้วก็ วิงทั้งสองข้างเนี่ยพยายามที่จะต้องแบบทำงานหนักเพื่อ หยุดด้านกว้างของบอลมัดนะครับผมเพื่อแบบว่า ไม่ให้เขาทำอันตรายได้นะครับผมแล้วก็จบพื้นที่สุดท้ายนะครับผม สิ่งที่ต้องปรับเนี่ยคือ รูเบน อาโมริมเนี่ย เวลาขึ้นนำเนี่ย จะชอบผ่อนเกมนะครับเวลานำ 1-0 เนี่ยจะเน้น รักษาผลแต่ เรา ไม่ได้ มีเกมรับที่แน่นขนาดนั้นไม่ได้มีแบบ ความแน่นอนขนาดนั้นแต่อยากให้แบบว่า คงเล่นรูปแบบจังหวะตามเดิมแต่ก็ต้องมีความระวังนะครับผม ถามว่าตั้งรับได้ไหมตั้งรับได้แต่ก็ควรจะมีเกมสวนกลับที่เฉียบคมนะครับ ขู่เขาสักหน่อยก็ยังดีนะครับผม ไม่ใช่ว่าโอ้โหตั้งรับอย่างดีนะครับ ตั้งรับอย่างเดียว มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผม เกมนี้ถ้า ทำตามแผนเราเล่นตามแผนที่วางกันไว้อะ พยายามแบบไม่ลนไม่ประมาทผมว่า มีสิทธิ์เก็บใช้ได้แน่นอนนะครับผมก็ต้องมาเอาใจช่วยกันนะครับในคืนวันจันทร์นี้ ในเวลา 3:00 นนะครับ หวังว่าจะได้รับ ข้อมูลอย่างเต็มที่นะครับผมเพลิดเพลินไปกับเรานะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you next clip ครับผม